วันนี้เป็นวันฝนตก ดีเลยไม่ต้องรดน้ำ มันโตเองเลยนี่ไง ฝนตกวันนี้เลยไม่ต้องรดน้ำ เฮ้ยดีอ่ะ แล้ววันฝนตกอย่างนี้ เราจะไปศาลเจ้าได้ไหม เฮ้ยวันฝนตกจะมีปลาอะไรใหม่ๆไหม น้องหมาอยู่ในกล่องมาหลายวันแล้วนะ เซเซระ โออิคาวะ คาวามุสึ โออิคาวะ ขอไปซื้อ เอ่อ สิ่งที่เรียกว่า ซื้อนี่ไหมประตูบานเลื่อน เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นเลย เชิง เชิงเทียน เชิงเทียนจัดไป โดน ซื้อเชือกสักสองอัน กระดาษ เมล็ดพืชผล ยังมีอยู่เลยอ่ะ ถั่วเหลืองยังไม่ซื้อซื้อหน่อย เฮ้ย ซื้อต้นไม้มาปลูกได้นี่ ข้าวสาลีซื้อหน่อย โอเค ต้นกล้าส้ม เฮ้ย เอาต้นอะไรดี ต้นพับ เอาพับอันนึง แล้วก็ จำไม่ได้ว่า เราอยากมีอันนั้นน่ะ อยากทำไหมเนี่ย ส้มอ่ะ อ๋อ ใช้ผลส้ม แยกส้มกับยูสุไม่ออก แล้วก็จะมานับบานประตูเลื่อน เหลืออีกหนึ่ง สอง เหลืออีกห้าบาน ก็อีกร้อยหนึ่งอะดิ อันนี้คืออะไรอ่ะ มาติดกระดิ่งลมได้ กระดิ่งลมก็ต้อง ดี ไอ วาย เดี๋ยวดูกระดิ่งลมสิ กระดิ่งลม ใช้เชือก เอ้ย ใช้ผ้า กระ กระดาษบานเลื่อน ใช้ตัวกระดิ่งลม ตุ้มกระดิ่งลม อย่าบอกนะต้องซื้ออีก คุณป้า เราเอาต้นส้มไปปลูกก่อนดีกว่า นะ ต้นส้ม ร้อยหนึ่ง แล้วก็ เหลือยี่สิบบาทก็ซื้อนี่เลย บานเลื่อน โอเค ต้นไม้ไปปลูกเลย เราจะได้ทำไอ้นี่ได้ไง มันมีตากพับแห้งอยู่อะ ปลูกต้นส้มไว้ตรงนี้ เย้ ได้ต้นส้มมาแล้ว ปลูกต้นพับไว้ตรงนี้ ปลูกเลย ยาฮู ตอนนี้ตัดไม้รอ เฮ้ย เพิ่งเจ็ดโมงเองเหรอ เอ้า เราไปป่าข้างบนได้แล้ว เฮ้ย แสดงว่าศาลเจ้าทำเสร็จแล้วแน่เลย เก็บหินก่อน แหล่งเงินของเราอันนี้ โป๊ะ แล้วเรามีตะเกียงแล้วเราก็ทำอะไรก็ได้ ได้ไม้ขีดล่ะ ขอบคุณมาก ไม้ขีดในตู้เราก็มีไม่ใช่หรอ อุ้ยกำลังทำกันเลย น่าจะกำลังทำงานอยู่ อย่าไปรบกวนเลย เฮ้ยแต่ไอ้ข้างบนที่ทำเสร็จก่อน ไหนๆก็ไหนๆละ จำแมลงด้วยเลย เราทำทุกวิถีทางให้เรามีเงินใช้ให้ได้ นี่แน่ ผีเสื้อ ผีเสื้อนี่ก็ขายได้แพง นี่แน่ เดี๋ยวเราไป เฮ้ย ผีเสื้อ นี่แน่ แล้ววันนี้เราไปสำรวจข้างบนกัน ศาลเจ้ายังไม่เสร็จแต่อันนี้เสร็จก่อนซะงั้น เฮ้ย โอ้โห อดใจไม่ไหว ขอตัดไม้หน่อย แหล่งเงินชั้นดี โอ้ จะได้ไปภูเขาแล้ว มีกล่องด้วย เก็บกิ่งไม้ เก็บกล่อง เอ้า เก็บกล่องไม่ได้หรอ อ๋อ ทางต่างระดับอีกแล้ว มีป้ายอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ ขอห้ามเข้าพื้นที่ส่วนบุคคล ดูเหมือนว่าจะยังเข้าไปในภูเขานี้ไม่ได้ กิจกรรมสำคัญเพื่อปลดล็อกคือซื้อภูเขาจากเจ้าของที่ดิน ซื้อเลยเหรอ ซื้อเลยนะ นี่เราจะมาเทค เทคโอเวอร์หรอ มีหินด้วย แหล่งฟาร์มใหม่ เก็บเก็บ เหมือนว่าจะเจอดินที่คุณภาพค่อนข้างดีเข้าแล้ว เท่านี้ก็น่าจะทำดินเหนียวได้แล้ว อ๋อ เฮ้ย รูปปั้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมถึงมีรูปปั้น จิโซล้มอยู่ในที่แบบนี้ ต้องเอากลับไปไว้ที่เดิมแล้ว เก็บเก็บ อ่า จะต่อน้ำเข้าได้แล้วใช่ไหมอ่ะ มีทางรับน้ำด้วย สามารถต่อน้ำจากตรงนี้เข้าไปที่บ่อและที่นาได้ ถ้าไม่ได้สร้างบ่อไว้จะสร้างจะปล่อยน้ำไม่ได้ โอเค ไปเข้านาก่อน เสร็จแล้ว เท่านี้ก็น่าจะไหลลงนาแล้ว สร้างนาเพื่อปลูกข้าวกัน ทีนี้เราจะปลูกข้าวได้แล้ว โอเค เอาหินเกิดอีกแล้ว มีที่ฟาร์มหินนะ แต่ที่ฟาร์มไม้ทำไมน้อยจัง เนี่ยปลูกนาได้แล้วครับทุกคน ปลูกอะไรดีอ่ะ ข้าวกับข้าวโมจิ อยากทำข้าวโมจิอ่ะ โอเคปลูกข้าวโมจินะ เย่เสร็จแล้วรอที่เหลือก็รอข้าวโต ข้าวโมจิ เอาไปทำแป้งโมจิได้ เรียบร้อย ไม่จำเป็นต้องรดน้ำเพราะว่าฝนตกหรือเปล่า ไม่จำเป็นต้องรดน้ำในนา มารอจนกว่าข้าวจะโตกัน เพราะว่าเราสูบน้ำจากนามาแล้วค่ะ ไม่ต้องรดน้ำ ขอไปดูหน้าศาลเจ้าก่อนว่า เสร็จยัง เสร็จแล้ว เราขึ้นไปศาลเจ้ากันในวันที่ฝนตก ไป มีไม้เพียบเลย แม่แม่ช่วยได้มากจริงๆ เธอไปขอกับผู้รับเหมามาเหรอ ไม่ได้ขออย่างเดียวจ่ายตังค์ด้วย ขอบคุณจริงๆ ฉันเป็นคนที่พึ่งพาได้มากเลย ถึงจะว่าอย่างนั้นก็เถอะ ที่นี่เองก็ทรุดโทรมแล้ว ต้องขออภัยต่อท่านเทพเจ้าด้วย ถ้าไม่ปวดหลังแล้วล่ะก็อยากจะซ่อมให้สวยเลย อืม อย่าบอกนะ ว่าต้องเป็นฉัน ต้องเป็นฉันอีกแล้วใช่ไหม อืม อ่ะๆซ่อมให้ ทรุดโทรมไม่น้อยมาพยายามซ่อมให้คุณนักบวชกัน จะซ่อมให้ก็ได้นะ นี่ไง ทุบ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  โอเค ซ่อมศาลเจ้า เก็บไม้ไผ่หน่อย เก็บไผ่ได้แล้วน่าใช้ได้หลายอย่างเลย นี่แน่ นี่แน่ โอเคอะทุบ ทุบศาลเจ้าให้ซะหน่อย พื้นก็สกปรกมาก อ้าวเราไม่มีถังน้ำ โอเค มาถูให้ก็ได้นะ แต่ว่า การที่เรามีไม้ไผ่แบบนี้แสดงว่า น้องหมา น้องหมาพี่มาแล้วในวันที่ฝนตก ใช้ลำไม้ไผ่ เอ้ย ต้องไป ดี ไอ วาย อีก รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง น้องหมา ในวันที่ฝนตกแบบนี้ การที่น้องหมาอยู่ในแม่น้ำคงจะหนาวสินะ พี่จะช่วยน้องเอง ดี ไอ วาย ลำไม้ไผ่ ดีนะมีเชือก ฮ่าฮ่า ได้มาแล้วละ แต่ขอนอนสักงีบนึงละกัน ไปช่วยน้องหมา แล้วมาช่วยน้องหมาให้ได้ ในวันที่ฝนตกแบบนี้ จะไม่ปล่อยให้น้องหมาหนาวเป็นอันขาด มีกล่องกระดาษอยู่ตรงนั้น นี่ไงเรามีไม้ยาวๆเลี้ยว ลองจิ้มกล่องกระดาษด้วยลำไม้ไผ่ดู เอ้า จิ้มแล้วก็ไหล อ่า มาถึง เก็บได้ยัง เก็บได้ยัง ข้างในมีอะไรอยู่นะ ห้องเอ้ย น่ารักมาก เจ้าตูบ อ่ะ ตกใจหมดเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะมีลูกหมาอยู่ข้างใน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถ้าให้อยู่ตรงที่แบบนี้จะเป็นหวัดเอานะ คืออยู่มาหลายวันละ ยังไงก็เอาเข้าไปในบ้านก่อน เปียกจนไม่รู้จะเปียกยังไง แล้วฝนก็ตกด้วยวันนี้ อึบอึบอึบน้องหมาเข้าบ้านกันเร็ว ในที่สุดเราก็ช่วยหมาได้แล้ว โอเค อยู่ตรงนี้ก่อนนะเจ้าหมา ลอยมาในกล่องกระดาษนี่เป็นลูกหมาที่ถูกทิ้งหรือเปล่านะ แต่ไม่เป็นไรแล้วนะ มาอยู่ที่นี่ด้วยกัน พอโตขึ้นกว่านี้หน่อยก็ออกไปเดินเล่นด้วยกันนะ ยิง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  เลี้ยงเจ้าตูบ มาเลี้ยงเจ้าตูบที่ยอมใช้ชีวิตชนบทนี้ด้วยกัน เหมือนจะหิวนะ ถ้ายังหิวต่อไปความเชื่อใจจะลดลง เจ้าตูบ หมาแรกเกิด โอ้โห ให้อาหารกับอุ้มแล้วก็เปลี่ยนชื่อ เฮ้ย เปลี่ยนชื่อเหรอ ชื่ออะไรดีอ่ะ เดี๋ยวให้อาหารก่อน เหมือนจะต้องการผลไม้ลองดูไหม โอเค ดีดีกินเยอะๆเลยนะ ดีมาก งิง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  <laughs> อ่ะ อุ้มซะหน่อย อุ้มซะหน่อย อ่า สูงสูง อ่า ต่ำต่ำนะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ <laughs> น่ารักว่ามันเดินในบ้านด้วย เราเราคิดชื่อแป๊บนึง มีตรงนี้นะ มันจะให้สร้างบ้านหมาใช่ไหม มาสร้างบ้านหมาไว้ตรงนี้กัน โอเค ทำฟืน ดี ไอ วาย บ้านหมา สร้างผนังไว้รอบๆ นี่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  สร้างหลังคาด้วย เฮโยทำได้แล้ว สร้างเบ้าหมา เบ้าหมาคืออะไร สร้างบ้านหมาให้เจ้าตูบกัน เจ้าตูบต้องถูกใจแน่นอน เดี๋ยวเราคิดชื่อเจ้าตูบก่อน เจ้าตูบเขาชื่ออะไรดีนะ หมาน้อย หน้าตาเหมือนหมาชิบะอย่างนี้ก็ ชื่อว่า ชื่อว่า อ่า ชิบะ ชิบะจัง โอเค ตั้งแต่วันนี้ไปใช้ชื่อว่าชิบะจัง ยิงยิงยิง โอเค เป็นชื่อที่สวยดีนะ อ่า เราซ่อมประตูบานเลื่อนด้วย ต้องไปเช็ดถูสิ่งที่เรียกว่าศาลเจ้า เฮ้ย ขายของก่อน วันนี้ขายอะไรดีนะ ปลาย่างก็ โอเค วันนี้ขายปลาได้ หนึ่งร้อยบาท ขายผีเสื้อได้ไหม โอเค ขายหมด จะได้มีตังค์เยอะๆ เราขายในนี้ด้วย เฮ้ย ขายได้อันเดียวเองเหรอ โอเค ขาย ถูถูถู ถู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  อะถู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  ทำความสะอาดและซ่อมศาลเจ้า อะถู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  ไม่มีไม้ โอเค เก็บไม้ก่อน เฮ้ย นั่นมัน ไอตัวอะไรวะ คือตัว เฮ้ยอ่ะ จักรจันทร์มินมิน เฮ้ย ทางนี้ไปได้ ทางนี้ไปได้ ไปไหนอ่ะ เฮ้ย ไป เราเก็บไอ้นี่มานี่หว่า รูปปั้น โอเค มาตั้งรูปปั้นกัน มีศาลเจ้าเล็ก นี่ไง นำรูปปั้นจิโชมาไว้ที่เดิม เส้นไหว้ โอเค ทำความสะอาดซะหน่อย ทำความสะอาดให้นะ แล้วก็เส้นไหว้ ด้วยดอกไม้ อ้าว เดี๋ยว ถวายดอกอะไรดีนะ เนี่ย แดนดีเลย เอาแล้วกัน เฮโย ทำได้แล้ว ของเส้นไหว้รูปปั้นจิโช ต้องดูแลรูปปั้นจิโชนะ พอดอกไม้เหี่ยวก็นำดอกไม้มาถวายใหม่กันเถอะ โอเค อยากได้แหล่งฟาร์มไม้เพิ่มอะ ไม้เราไม่พอ แต่เราทำงานดึกได้แล้วนะ เพราะเรามีตะเกียงแล้วน้องหมา อย่าออกมานะลูก เปียกฝน เฮ้ย ทำรางน้ำได้แล้ว โอเค ทำรางน้ำกัน ตุบตุบตุบ เย่ เสร็จแล้ว เหลือจะใส่น้ำ ที่เหลือก็ปล่อยน้ำที่แม่น้ำ โอเค เราไปปล่อยน้ำที่แม่น้ำกัน ปล่อยน้ำเสร็จแล้วเราต้อง เอ่อ บ่อน้ำมันเอาไว้ทำอะไรนะ ต่อน้ำเข้าที่บ่อด้วย บ่อในสวน สร้างบ่อที่น่าเฉลียงแล้วทำให้เป็นสวนญี่ปุ่นกัน มืดมาก จำเป็นต้องมีตะเกียง ซึ่ง เอ้ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะตะเกียงกับเชิงเทียนนี่คนละอันกันอะ เชิงเทียน อ่า อันเดียวกันนี่นา ทำงานกลางคืนได้แล้ว ตอนแรกคิดว่าคนละอัน ตะเกียงกับเชิงเทียน นี่ไงเรามีบ่อแล้ว แล้ว มาติดลำไม้ไผ่ ไม้กระดกไว้ที่บ่อ บ่อนี้มีไว้ทำอะไรอ่ะ ปล่อยปลาคาร์ฟ เฮ้ย เดี๋ยวขอไปงีบแป๊บนึง งีบงีบ เอ้า นอนได้อย่างเดียวเหรอ แต่ว่ามันยังไม่ดึกมาก เราไปซ่อม ซ่อมศาลเจ้ากันไหม ขอไปซ่อมศาลเจ้าแป๊บนึง ศาลเจ้า คุณนักบวชยังอยู่อีกเหรอ เอ๊ะ ก็ซ่อมได้นี่ อ๋อ แต่แรงหมด แรงหมดเหรอ ก็ได้ดี เรามีอาหารไง กินอะไรดี โออิคาวะ โอ้โห ต้องมีผ้าปูปิกนิก โอเค นั้นเก็บไม้ไผ่แล้วกลับบ้าน เฮ้ย เดี๋ยวเราทำสิ่งนี้ได้ไหม ติด อ๋อ ต้องมีสี่อัน โอเค เก็บใหม่พรุ่งนี้ แต่นอนก่อน เล่นกับหมาหน่อยไหม น้องหมาอยู่ไหนเนี่ย น้องหมา อุ้ม ขออุ้มหน่อย <laughs> อังยิงยิงยิงเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชุดชิบะจัง เติบโตหนึ่งทับสิบ หนึ่งทับยี่สิบ โอเค วันนี้ได้เวลานอนแล้วล่ะ สามทุ่มแล้ว ฮ่าฮ่า ในที่สุดเราก็ช่วยน้องหมาได้แล้วล่ะ หลังจากที่นอนแช่น้ำเล่นมาหลายวัน ในที่สุดน้องหมาก็ขึ้นมาบนบกแล้ว เกือบจะกลายเป็นหมาน้ำแล้วไหมล่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะ ชีวิตชนบทของเราจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามชมใน part หน้านะ วันนี้ บ๊ายบาย